ใส้ตัตามหูค่ะอดมานาเพิ่นตาตัวแวว่างหายเยต่ำหุหง่ะเทเทสขอานกลับสบายดีและสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้องเนะ วัชพุชูคนบาหวาจะเป็นภายในหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนทำข่าวสู่ซองสาวเหมยบันป่าอีกแล้วเนาะมาหนีกับพี่แหละพามาหาหลออาทุงหายทวงหนะน้าพอไม่ไปแล้งเลยเปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปเดีไปนานดากาซิเด็กพูดแหละไปรุนกันมามาหาภายัยมานาเพิ่นเนะะา,านนนนะฮู้อ้าหมากทานเพิ่นก็มีแดงนะกุเปล่าซื้อ อ๋อหมักะทินเฮ้ยบริเวณเมนกินกับหมักอันนั้นเนาะเมนหมักกะเสกอ้นหมักะเสกแก่ก็มีกินกับตับมะฮงได้ในแก่หันเดะโกนหัวกนไหมใส้ระตาบมะฮงค่ะอดมานาเพนต ระวังไห้เยอะตาง่ะเฮเมะนาวเอามามาใช่ในนี่มาเป็นปลาอมันะไม่ได้เคงเลยปลอานี่้เออมาคอยคอมนตมาหัวซาวไห้ดอกมีตัวใหญ่ได้มาในเคือนสบายอีเด้อดอกมะนาวกับเบล่ะดสบายยงมะนาวยังตกอีใช่อืมหนาวทั้งที่เออขลด กอเหาเขียดบ่สวมเข่กดามานอนมือไ่เอเอ้าไข่เลยไปดิัอกวตึ้บไปนไปจากคืนทั้งเตียงว่าจะไปขึ้ขีดตัวจกชิบบ่เนี่ยถามเลยจกจกยังบอกเขาเไทเดมมาจีใจกันวะจกสีบ่ีนตนะคอยจะต่ำแจกกระบอกเพิ่นพัฒนาปีมือกะ เขาไม่ตําคลายเขาไม่ตําคลายเนาะอ้าอบางกคือนาคตงจะนทานคลายได้ว้าโอเคเออมันไม่ต้อแม่คุณกินหรอกรักินได้ทเพเจ้าเจ้าก็ยตีอีกย่ารักินบ่ได้นี่ยพักีเล็กแวมาต้องแกงแกงผักี้เล็กตุ๊กมีได้ป่ะเออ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 เสั็จแล้วได้ชี้ิงเาตามุงค่าเจพี่น้องเี้ ตามหเพีอ่าจะกินระเบียบอีกจะกินก่อนเด้อจะกินแล้วจะอย่ามาให้คนได้ยังไปใกล้ๆแม่แน่กรตกเออแล้วมาให้คนตหรังว่าไรเพื่อเลยบักพีเคือนเป็นไล่ยียเเาใหญ่เอาไเยเนาะอยุเนี่ยคายเคืองแล้วคลายเครืองไหมม่จะประเด็นยินทีกับว่าปแม่จะมีประเด็กกับยินจีอีกประเด็กฟูงเราบุญมีนาเราไปเถือยังมาดอกไม่ประมนาเราไปตึงตื่นมาเลยใช่เห ก้ตำพุงกันด้วยไข่หยักพิกขยังหัวเผ็ดคกเหลียงเขาอะไรได้ตื่่กินบนนี้เผ็ดป่ะสวงไข่น้องเตยมาเด้อเหนียกันเลยนี่หน้ากนะเีนหน้าปุาบนี่ตำหุงนี่เออตัวได้เสีบสะระวังตำหน้านี่กับตำพุงตำการหืมแล้วถือี่าเผ็ดวา อืมตัวันนแ่ตัวี้มนี่กินไห้เนาะชำกันเถอะไปช่ำกันเด้ดเพลิดนเอพลิดเลนบวเออพเรากสบมำกันเนาะเพลิเลนนเพลดบผู้ใหญ่เพลนป้อนกับเล็กน้อยกินเพลดเพจะเล่นบวอเองกินแล้วกินแล้วก็พักคนมาตำแลวกระบ่งไหน้องมะนาวข่อยแคบว่ะอือคันว่ามีปลาแดดบุงยินชียดยน่เอยอกินเป็นจะสนบะก็ขอยตำ อ่ผมอ้ามักะทินเมื่อคักแท้คือคือผมมาแกะกินกับนะผอยากบอกอืนแล้วแก่แล้วหรอเดี๋ยวไปมันอยู่สูงเ่ะเดี๋ยวไหนบอกอืมโอ้เฮียนาพอมีกบักอไผ่กอบวัน่นคันวานหอนยำหน้าในการน้ำใหม่ในไระฮะเนออม่ต้องหาไก่แล้วนะไป็นยังไงอ่ะไม่ไ่ไม่ผลอะไร ใอ่อแบบนี้ก่อน่ามีแต่ลูกไม่ยเวลานอาอาคภูมิเข้าปัญหาพวกกระบุงเนี้เอาไปเลยครยืมมอ้าวหกพลาแล้วคือบ่มีเลยเี้ย่หน้ันสวยเลยอือกอดด้วยนะฉันแหงนไ่ยอมเพ้นแล้วอย่าหายเลยก็ค่อยคอยคอยมาตำเห็ดเจชิ้นเด้คพันพันเห็ดเบิ้งเห็ดเช่นเล้าก้อนผสมาส่ใส่ชาวัางตาตีไปงงเงงี่า เรามีพักคุยอลไรเผ็ดแบบนี้งเนาะมันแค่ตอกแตกเหรอจักค่ะมาเราตอกแตกกันมากินตังคุงช่วงว่ะช่วงว่ะเลยปกทิหน้าเนจะลายเนาะเจส่าวเราจั๊กควกมานาวป่นแก่เพ็ดอืมหรือบ่อเนาะสีเจโตเผ็ดกระยาเผ็ดกับุกกินเบ็ดกระยาเออกินชองเถื่อเลยดิขับตามมือมือนน้เนาะ มาน่าจะสีกินงหอกตาบางฮงแกงน้อยแกงไม่ได้ใช้หนังโมว่ะนี่แล้วว่าหนังโมนะในตู้เป็นเด้เอาใช้ชาพัคเล็กนี่ขัดแล้วเนาะแกงพัคเล็กใช้หนังโมูกียไปหรือเป่ะอยากมาเอออยากจู้โบในเครื่องขอมีอยู่เลยนีหน่าคุณได้ชิไปเอาจะเอาหูออกก็อยางไปกับมุดแดงสิเอาไข่มันมาใส่แกงพั้เล็กกมาหัว่ง่ายแท้่ง นกกำเอาอยหได้สลายอะไหนน้ำอะน้ไหนไหนกินก่อนเกงบ้านปันเลยเกงปันเกงเจาะกัน้เพื่อนน้ำฝนแต่คันก็รยมีเลกกันเจ้ามาบ่นู่นกบ่สีต้วาสาันคูมาหาหรอัน้ำปันยังบ่มันจะมาปันมาูน้ะ แบมวิ่งชื่อนะะอ้เนาะอะไรกันได้ได้่ยกับินื่อให้ยูมาเพิ่เอาสียงกัเอาเนาะอย่าพดที่อืมตอกให้จักเจ้าบอสอเพื่แล้วดูมันไม่ดููกเลี่ยงไปเตเนาะลายแทบเพาจักขั้นเ่าจกเจ้าขายบอเนี่ยเขายนะอยู่ไหกัคือจอนจักวาดูจัก ย่างไตลาดน้จังไปขายเลเบี่ยงวรือนดเนปียจาก็ดอกไงแต่อยู่รงตลาดไหำเป็นไต่เตะเอางงขายได้ขายน้อซื้อด้ซื้อมาสิไม่ก็มาตีแล้วเลยรจับจกจับนมาดา้อต้องฟุ้นนี่เคยุ้องเพ่งไหลย่างไปใส่ถุงยางไว้เดันว่าเดินพกไบว่ารงตลาดน้ำชื่อมันก้ามังชัน บ่ได้อยู่คอยองซื้อสมินเาคอยซื้อมัดกัน่ยากบ่ยางไปแล่เออไปส่หนาป่าแค่ป่าคนหน่ยไม่มีบางบ่จีไปแตวินตุนี่จีบไปนะนอนบ่นอนจัมใจถิ่มมาหน่อยอ่ะไม่คนคนคนอ้วนตี เอายั่นมาตายแล้วอุ้มนเพียงโหลงมิดดูมากลงมินหนึ่งเึ็นเพื่อนเอาคือวิเทอรมุนตี้่นธรรมดานัวบอมีารวนี้เพิ่นก็ลุกขดายดูได้ไหมประเด็กเพิ่นใส่กะปูหน่อยคีเล็กทิมลงอ่ะคากแล้วข้เห็นนี่นะตาบานบอกให้นี่นะเออ ปัญหางุมกับผู้กิกว่านี่ยกับทิมใส่แซ่บอืมน้ำมันไปดิกินแน่เอาไปยังไงล่ะปิงปิงน้อยในบัตรมีสังาทเอาถงบอกร่เออเออเคยกินหรือเปล่เอาไปฉอนมางอนบู้ค่น้หน้ามาอพอตีมืงมันน้ำหีน้ำหมักมันบะปูนะส่งขาไปนะคขัพี่้อกเด้อพี่กับปูเออพี่กับปูโอเค เปีนเนื้อไปหน่อยขยันันบอกป็นปิงเสียนัทนด้ปิงเน้อหน่อยนะเออน้อหน่อยนดปิงเสียนแม่กำลังบอกฉันแหละฉันแหละแบบกับเจ้ากินเนาะก่อนน้าคุณกับวิญญาณปรเทนปีหรือย่าน้าขุ่นเขาคนหัวโวยเนาะจ้าวิ่งไปยเอาเเขา้านเหยิง ในบรรดาเขาต็อปีนี่มราลอกขีดไปถึงมีชแนลเนี่ยทำไมนานานํามานมากินอย่าไปตุ้มเลยเนาะตุ้มตุเมตุ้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 มตน้มอุมต้มตุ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 ะต้มุ้ม้ต่มตม้มุุม้้มม้ ไม่มาเกษกน้องเตยกินกับโอหุงเกะจวดเนาะมักทัวไม่ใช่ซื้อตัวให้มักทัวเมย์เขาจกซื้อมาใส่ตลาดตาดเช้านี้ดีเจ๊ตั้งเนาะเป็นเนม่าปลาว่าอืมมแบบุญมหมใช่ไหมเช้านี้ บมือกี้งมา่อกีนเมื่อกี้โอ้ยคอยลงไปม่อยู่แต่ว่ามันซะรียมืใช่อนั่นคอยซื้อก็จาไปขายได้สองพักสามพักสองพักามพัหลายจนเต็มทุเ้ยหอมไปสองนัวนชือหินของกันว่าลูกไผ่ของลูกกันว่าพวกตูกิเหเน้อลายอยู่นั่นจ้ะจนสวดท่งแต่ในมันอยากน่อยด้วยนะ อืมในมันบ้านบ้านเนาะ่อืมอืมเสนะบ้านบานเนาะอืม่มนยูกเมนข่อยว่าซื้อตุ้เสบเราอีกชี้หามึงตัดคายข่อยซื้อไัยว่าบันพินเดี๋ยวคนบันพินคายแก้งเนี่ยจ้ะเันถงเพือยเป็นแล้วเป็นตที่ประจักก์เนี่ยอาหารน่องมะนาวคุกคือมีถุงมุงแฮะบ่อแรกนะบ่้ขี่ตุงแน่น่ะเอออืมอืมันตะกี้เออขูดสแล้วจะพึงมาทนึงเราก็ดิ่อยู่ให้อยู่หน้าไป แขกนายนากันเนาะนากับบานไอ้วานยินไม่ได้งเติดกันอ yeah> ืมอายได้ครูบาหัวสนอยอ่าลองตื่บอว่อายนะอ่านได้่อไกินลบม่วง่ายแล้วเสร็เนาะางมาพังพโทพพีทขีหนันองชิล คนไปเจอคู่เจอชลงี่นี่นาะิดงวบอกนนบิดคืนนี่ตีบดไเห็นหละกบดกับโทรนี่กินซอยดูไฟดูเส้นทางเนาะโอ้หาไล้ยามนาหรือว่ายามเกี่ยวขนอนฟ้ิงไทยเกอะไรอีกแล้วบเนาะทางโชกโอ้ตึงหูแล้วก็มีได้นมีหมหมา โม่มันทะเลมีง่ยมียมเงยำหน้า oh มีอยู่บ่อืมเรื่องวเถ่าเนาะผลปุ่นเื้เถ่ากบแก่เหออกดกแถ้ทงอ้ถูกขายพู้แล้วซื้อ้หาแล้วเท่าอกรเนาะโบ่เลยเหอยเ่าที่ตับจุดเอาตับก็คือเถาเสร็จแล้วแต่ละปีเอางนแหม่นเต็มเพื่อไอ้บ้าปะเ หยัดอีบับส่ะเชื้อมอนอนะเอ้าหยัดหมยังบุขายบ้างนี่ว่าถึงแก้ไปจาแก้ไปขายก็ได้นาะมะนเวแก้ไปเดขาย้กูแล้วกแล้วซื้อเป็นเงยบตเกะแล้วสบายคือเป็นกระสอบได้แกะแหได้ยนแกะเราข้าเวลาแกะเราเลยซื้ออะไรมาแกะนินๆกลายเป็นสอนเลยมอนก่นเนาะซื้อเอนี้จะมาต่อยอ่ะจะสองคนเนีไป แกเราเาจะขายเป็นแบบซีเอาคอยจะขายเป็นก so <laughs> ุกสีอื่อจ้าอื่นแกจางน้องตือเนีเกให้มกเป็นยน่บ่ได้นอกเว้ยแกมาแกอันเมันนเอือสิเอาไหนไกินอล่อยู่่าี่อยางนี้ใจว่าเพ้นอะเห็ดเฉินยูบอนเนี่เจะหัวหอวู่วี่วว่ะสวดจานสวดจานบิด หอมจังตระเด็กะยงีนห่อนเนาะจ่างเป้หวาิงจมันเตยัไม่ตรมเนาะไม่รงเด็ือนาะไปตัวไปท่าย่งบริไปณรสูงเขาไม่ไล่ชุดต้มชุดเลยเดือมถ้างเขาคือออกเิ้นปูเปินปกตลอดได้ปูคือางเนาะบานเผินนาย่ำอย่างอันเนี้ยปุ้ยมีตลอดบานเผินบานเ้าบนออกตามระดูได้ยังมีบานเผินอ่ะอันน่ะพันเมืงไป็นตินุ้ยมือใดมือ คือที่จหาโชคพี่เนาะโอ้ยสหาสคอืมเออใก,กล้แกล้วเ้าำมาินทีเศร้าไเนาะอืออออีหาเมื่อโอ้วิบุณธาตุไม่ได้บอกอะไกันเนาะสหาโชคคือว่าปุณใยญ่จะดีท่างวนันข่ามาดีกว่าเออปุใจดีอืมผู้ชื่อชถัดไหนนะอืม,อม,อมดีแรกส้ยเปินมารินมาเทียนเนาะเีนเนียนเยังมาเห็นไปเยเจมาหาบวเห็นไหนยัหันกล เจาไปอายาอบอกเพิ่กับบ้านอกม่ใจจิไปอาญานตาู้อยู่มาบ๊กกกะบกแม่กับน้องเจ้าและเจ้าไปอายาเจ้ากาไปท่าเพิ่งในล้เจ้า่าไปรีบไปชดในเด้อเยนรถเนล่าแต่ว่าจับแขนม่ไปยาลาสิไปซช่นดียวันาสิไปเช่เนายากระมาเนาะบ้านเฮานะโนมไหาเพื่อนหรืมือมือใดอ๋อเต็มตัวใหม่เน้หานี่ครับอ๋อเพิ่เพิไปน้โม่ก็สั้ไปลม่เมยขึ้นมา บ่วนกันนั่นเนาะที่ทุกม่ด้วยตาเออขักบอมวลมาตัวทั้งมวนทั้งเมยเนาะอิ่มหนาคือดำแทบบอกดำแล้วว่านแล้วไปหนาดำนด้แต่เกาหนาเันใส่ใย่จตาไม่เด็ดย่จะไปเอาว่านั่นเจอขาวแหละอยู่เพื่อนไปเห็นปหนะเนื้อทาของมิชิริมิ คงหน้าเนาะขึ้นเก่าซ้มันจะไม่ใช่หลายเลยนี่แค่ทองจะชงหายอะคนไม่ใช่คนหลายที่สุดใหญงคนไปมาเนาะเจ้ากเนาะคนไปหาอยู่หากินได้คนนะเน้ตาบุรีแท้แท้หน่ะปูนอ่าเป็นหากินเนาะจริงค่ะของหน้าเจ้าละเพิ่นเอาปูนจิกแล้วยังอยู่ไฟไคือบ่อยไปเย็นไ้แด่สาบุนตาตาเอาไหตาว่าสิเอาอัน เหยื่อเหยังไหคือเป็นยังไงนะหัวบริจิกนะบริจิกไม่บอันแล้วปูนมาลุ่นหัวัมได้เหยื่อเอาบอลทีเพิ่นเหยื่อละลายออกโอ้ข้าว่ะบอกอยู่เหมืนนนเคยบเนบอกมากมากผมกินบริจิกเออออออบรจิกเปิดหน้าจะคึงออกบัว่าเอเนาะยูบอลนันบอละายครัเวลาออกเองอันนี้มันบริจิกกระดกปูนใช้กระจุดแหละบริจิกาเราคนมาใช้กะทางริาเป็ บอกบุแเอด้เนาะอืออ่ะยายคือเมื่อเมื่อ่าวหดแล้วยังเวีนอืมอือเนี่ยเมื่อยเลยพ่อไปยังเวีนอยู่เมื่อคําเมื่อเมื่อเว้นนหนาสีดงพอยังมันเดดเพราะฉะนั้นเจ้าไปใส่ตองมีหมวกได้ผ่อ่อนก็จะไปามฝายยืมเน่เดกันนีแหละมาจักตกงยยืเือนน่เออเดยวเดวยมันเดินอ้อไปข้อแค่เนาะอย่างนะข้อกินใช่ยิ้มเน่ น้องเต๋อน้องเตอร์คือเพจเตียงไอ้ตารางไอ้นางหินไได้ทั้งุ่ดเห็นไหมเห็นอะไรเงี้ยไปขำเอ้าเหียนเห็นแล้วเนาะโอ้เห็นแล้วเปล่าเห็นยังเปลี่ยนเอาเออนางไม่กันนางได้แล้วได้ตังตามพี่เห็นนางตามเบี้ยวยังฮักคำที่เหียนเอามาเห็้ตังเห็้โตเห็้ตังเนอะเห็นไปหนาเพื่อนนะสบายผมยาวปริมานเนาะสบายอยู่ตัด ไอเสียวท้อกะดานมาคือวิจารณะคือคือแล้วไกะขันตัดให้คักแล้วเจาปิ้วปนางเอกเขาเย็นนางเอกเขาเลยเนาะเออสะหัวก็ปดโอ้ยนี่ได้เจาะิขักอีกแล้วบะตรงปิก้ยังบริตัดแต่ชันี่จะพอดีเนาะเอแข็งจะคีฟุนตึ เปิดหาด้างพอดีแล้วพอได้หีดแล้วฝั่เปิดห้างหรือปิดลเลยแล้วเนาะ,ะ,ะพวกเราหีดเปิดโตัวเวลาแบบโชว์วววเด้แบบอยากเฮ็ดหน้าเฮ็ดดี้เดี๋ยวโทว์โต้แล้วกไปตดะะัดแล้วก็ปิดตาด้าแล้วก <laughs> ็ตดัตดตัดอะอย่างนี <laughs> ้เออได้ผลเหตุเหตุ <laughs> ผมแล้วก็ได้เงินแก่กัไปหาทายชีพ <c oughs> มุนเงินเปลี่ยนได้นี่เงินฝ้ายนี่ไปแบบว่ามุนคักนะผนเห็ุบริหารเป็นบริหารเป็นใกล้เลย บ่มีลูกค้าเฮาเปิดไปเจ้าไปให้ไปน้ากับตอนไปพุ่นเออบุญมีบุญเด้อด้องสิเปิดงานยิงสาบ่มบอกขอไปแต่งขอไปได้ซื้อเครื่องมากขอยาเลยแต่งอยู่ต่มาลบมาถือมาถือเปลี่ยนด้อ่นน่ะถึกใจบ่ดีผ่านมาคิ้วโง่คืองงขู่เนาะค่ะพ่อเจ้าเป็นเก็บดีไปแม่นด้กอันนั้นบ่คุ่ม่ยาไม่ขู่ เยากออกธรรมศาตรแล้วคนเขามักธรรมศาสตร์เอะคือท่าบางเดียวไปเถะออกอะไรนออกเวรฝันบรรยากาศตามทุกนะแบบนี้นี่มาหน้าทุกเด้ออือย่างนอนอี่นอนอล้วบ้างมันี่นอนเปอค่ยยซะนอาตื่นนอนตื่น่ยไปตั้ลงหวน้าอะเบ้างออน้ำหวยนี่หรอวะได้อบน้ำหว เล้กว่ะเต่มมานั่งอยู่ใต้้มงนี่เปินเดกว่ะเด็กจะไปไป็ไปไปกไป,<อ>ไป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 ได้ป่ตามทางเพื่อนไปนั่งอีน่เติบเออไปไปได้ได้กันกไปเพิงไปผู้เดียวเนาะเมย์เป็นห่วงยันทะยันทีะเนี่เออเด็นนะเ,เดยวนะไปบใบช่ก็ไปชิม,มช่ม้นรอกป่ี่เด็กายากไปเปือกเอ มัอนไปยาวยานะป่วเบเบื้อนยันดุยัน่างต่าเนี่ยต่ำก็ได้ค่าหวยแล้วหรอหันาะยังถือหินด้แว่าโดนหายแล้วเาบูจักเขานั่งบูชักนี่เขาต่ำบนี่หัวเนาะนยังนี้นี่ยันบชักอค่เออเมนเขาเขาว่คือจะบอกเนาะอันฟาแตกต่าต่าเนี้ยยังไงนะอันเนี้ยอันเข่าเขาลนีย่จริงเ้วพัดนำ เดียวขายังเม็นเป็เ bueno, ขียวดิอืมเม็นอยู hmm. mm ่เ hmm. ดียมาเนาะจ้าเกบ้านเทียนเหกลัาบด้สมาเองเนออืมเจ้าจังสีโบน้ำารหมูกระทามยุ่งรืได่ถึงเนา้อหมูอ่โตยาหิา้านก็ไปโตหมูหมูทาเนื้อเมนอไปเพื่อไปเพื่อพวกใหม่ไก่ขีดวดอยเคือีอืมอืมใหร่แบมาเนาะมาเนาะไม่ยังใ นอนไม่นอนบันทีนะนอนใช้มีนอนไม่บ mm ันทีนะพ่อหมอเป็นห่าอะไรหาหาดิอย่าไปเลยพ่อหมอวันนี้ลูกชายอย่ไหอันตรายไปจะไปลูกไข่ะตีเองแล้วให้เราไปติดลูกไข่เออย่าติญาติเป็นลูกไข่เห็นตีญานเป็นเมียพ่อหมอบ่เป็นเมีนลูกไข่ลูกไข่เนี่ยเบิ่งวันแดงนะเมียพ่อหมอได้พ่อหมอ ไปไปเชงยู่คท่านอินเด้หรือดินเทบาดเทปนี่ออกไปเางออกไปต็ได้นะคันเจ้าไปดินบอนั่นบอนี่อ่ะยันต่คำก่อนอีไปมาไปดินเจอโมวาสึกใจนะเป็นค้ำบอเดียวไรนเนร้ายเนจะว่างเนี่ยเมื่อหันกับไปซอยเราสะพมลูก้าราะลายน่าลินคอยันนาานอนบอกรอนกันเมื่อยกะนม่บ่านี่ ปัดเทือนปัดชาดหมือยุอง่งายแมนเมนเมนมือหนาปัดเทือนเด้อมือหนาเด้อเออเตอเฮ็ดไม่กวดไม่กวดขี้เหนียวอตะลางเทือนเด้อตัดอันอันยังสลามไมา่มัดมาเป็นผัวใบเหี้ยโอ้ยสิพานอยู่บ่ดเต้อเ่าเอ็กซ์ซบอกว่าปัดทำความสะอาดแบบใยทิ่มกลางเอออันทั้งหนาสานข้าวกะเอาอัาานไม่กวดทั้งพืนเทือนตะตะไดเนาะแต่การเวลาถิา่มขี้เหนียวอย่าถิ่มลงหนาเทือนเด้อน้องเตาเด้อมันบบงามเด้อถิ่มตรงกระจุนนิดเดียวจุยยุแต่ว่าต้องเอย่าให้ถิ่มแบบว่าเป็นระเบียบในการที่มาจุด ภาวะเพื่อนนางเอกว่าสิสกะปงกปั๊ดไหมเขาเอิญนางเอกได้เจ้านะทำตัวดีดีดูชิดได้ไหมภาวะแต่ดูชิดแต่เอฟซีทั่วโลกก็เอินเจ้านางเอกนางเอกของช่องยูทูบคนว่าผู้โตัวยิวว่าผู้โตัวยบ่เลยบ่บ่เป็นนางเอกใช่เขาเอิญนางเอกบันโคกได้เจ้าไม่คุณนะนางเอกไม่มีคุณใช่คุณเขาคุณเจ้ากับนางซ่าได้นางเอกเออ นางเอกก็ไปตลาดนัดจนมาจนมาพอดีนาก็ไปพอดีนาก็ตื่นตื่นมาไปรถนี่กันเออนางเอกที่สองตื่นช่วยบ่นางเอกที่สองตื่นช่วยนางเอกที่หนึ่งก็ไปจ่เช่าก็มีไปกรับนางเอีกหนึ่งหิวจนมาบ่หังได้ไปช่วยแท้เพป็นระเมอเป็นรั่วเป็นนางเอกคนที่ตื่นอะเนาะเปิดโม่ไน้ไปด้วยวันนี้เด้อคัร์วาดุนะปัดเฮือนก็เอฟซีบอกให้เจ้าปัดตารางเฮือนตารางซ่าน่ะมันหกมีเห็นบ่อยนี่ยังมุมน่ะ จิ๋บจะเอาเป็นชิ้นไปเอาไปนอนเดี๋ันดีโอายพวกล่ะเวลาผู้บ่าวเญญาณปัดเพือนสาวนี่น่าบัดคือข้าวเฮือนมีแต่แย่งมุมหมดอายเพิ่นเด้ออย่ามันทำนองทึงเนาะสิเด้อยุงมันดินไปมันขังปัดเด้อคันเจ้าดูกันปัดเฮือนปัดตะลุมตะล่างบ่ต้องไปใส่ดอกทำความสะอาดเฮือนเฮาให้เรียบร้อยจังไปหาลิ้นเสื้อผ้าซักตากวงระงะเบียบอ่อๆซะเสร็นอนบ่ให้นอนเด้อซะเด้อเอ้านอนได้เฉยรึยังนะหัวหน้วยอยู่เลยเนาะ เออขยอนนางกายย่านคือพิดหวายเนาะโอเคชาสดเมอ่อก็ได้สเด้อโอสบายดีว่ะโอเคสบายดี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 ปรู้แมน